ทีนี้มาดูครับ หน้า2จะเริ่มอธิบายสวากขาโต นะที่บอกว่ามีทั้งหมด6นัยยะด้วยกัน หน้าที่2นะครับ ปริยัติธรรมเนี่ยจัดเป็นสวากขาตธรรมมีอยู่2นัยก่อน นะสวากขาตธรรมแปลว่าอะไรครับธรรมอันพระผู้มีภาคตรัสไว้ดีแล้ว หมายถึงปริยัติธรรมเนี่ยอันพระผู้มีภาคตรัสไว้ดีครับปริยัติเนี่ยนะพุทธเจ้าเนี่ยตรัสไว้ดีนะ จะมีคำอธิบายเป็น2รูปแบบ นะครับ เรามาดูก่อนครับคำว่าปริยัตินี่นะมันแปลว่าอะไร นะปริยัติแปลว่าอะไรนี่ ดูคำแปลภาษาไทยก็แล้วกัน นะพุทธวจนะนี่นะพุทธวจนะอันพระโยคีพึงเรียน เพราะเหตุนั้นชื่อว่าปริยัติได้แก่พุทธพจน์ทั้งสิ้น ก็คือคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหมดนั่นแหละครับ เรียกว่าปริยัติ ปริยัติแปลว่าพุทธวจนะอันพระโยคีพึงเรียน นะพึงเรียนนะ โยคีแปลว่าอะไรครับผู้มีโยคะผู้มีสมถะโยคะผู้มีวิปัสสนาโยคะคือผู้จะทำสมถะวิปัสสนาเนี่ย นะครับจะต้องเรียนพุทธวจนะเสียก่อน นะเรียนพุทธพจน์เสียก่อน เพราะฉะนั้นคำว่าปริยัติเนี่ยเป็นชื่อของ คำสอนพระเจ้าทั้งหมดนะ หรือการเรียนซึ่งพุทธพจน์นะชื่อว่าปริยัตินะการสาธยายพระบาลี เนี่ยเรียกว่าการเรียนนะ หรืออย่างนะครับในอันตรธาน3เหล่านั้นบทว่าปริยัติได้แก่ปิฎก3ก็ได้ คือเราจะเรียกว่าพุทธวจนะ เราจะเรียกว่าธรรมวินัย เราจะเรียกว่านวังคสัตตุศาสตร์หรือเราจะเรียกว่าปิฎก3ได้หมดครับ นั่นแหละคือปริยัติครับคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งสิ้น นะที่ เรียกว่าปิฎก3มีวินัยปิฎกเป็นต้นอันนั้นเป็นปริยัติ นะครับ ตอนนี้นะครับ จะต้องเรียนนะ เพราะว่าถ้าไม่เรียนเนี่ยมันจะปฏิบัติได้ไหมเราก็คิดง่ายๆอย่างเงี้ย นะครับ มันปฏิบัติไม่ได้นะครับ ปฏิบัติได้แก่อะไรครับ ได้แก่ปฏิปทามีศีลเป็นต้น ถ้าจะลงมือปฏิบัติในศีลก็ต้องเรียนเรื่องศีลอาจจะลงมือปฏิบัติในสมาธิก็ต้องเรียนเรื่องสมาธิใช่ไหม เราจะปฏิบัตินะครับลงมือปฏิบัติเกี่ยวกับปัญญา ก็ต้องเรียนเรื่องปัญญาปฏิบัติเนี่ย เรามักจะแปลทับศัพท์กันปฏิบัติมันก็ภาษาบาลีถ้าบาลีปฏิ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 ภาษาไทยแปลทับศัพท์ว่าปฏิบัติ แต่นี้ถ้าถามว่าเอาถ้าแปลเป็นภาษาไทยแบบไม่ทับศัพท์ล่ะแปลว่าอะไรแปลว่าธรรมอันบุคคลควรบรรลุ นะปฏิปฏินี่นะ แปลว่าธรรมอันบุคคลควรบรรลุได้แก่ศีลเป็นต้น นะครับควรบรรลุก็คืออะไรคือควรซ่องเสพ นะควรซ่องการที่เราซ่องเสพศีลได้การที่เราทำศีลให้เกิดได้สมาธิเกิดได้ปัญญาให้เกิดได้อันนี้เราเรียกว่าเป็นการปฏิบัติแล้ว นะเป็นศีลปฏิบัติหรือศีลปฏิปทา นะครับ ปฏิบัติกับปฏิปทาเนี่ยเหมือนกันนะ เหมือนกัน นะครับความหมายเดียวกันต่างกันแค่รูปศัพท์เท่านั้นเอง จะได้รู้เลยว่าปริยัติเนี่ยหมายถึงพุทธพจน์ทั้งสิ้น นะครับถ้าไม่มีปริยัติ ปฏิบัติก็เกิดไม่ได้ถ้าปฏิบัติ ไม่ถูกปฏิเวทก็เกิดไม่ได้ครับ บางทีวันนั้นดูใน YouTube เขามี เรื่องอะไรปริยัติเนี่ย พระปริยัติพระปฏิบัติพระปฏิบัติพระที่บอกปฏิบัติก็ตำหนิพระปริยัติ นะครับ เพราะว่าตนเองไม่ได้เรียนปริยัติก็เลยตำหนิคนที่เรียนปริยัติถ้าถามว่าแล้วคุณปฏิบัติถูกได้ยังไง ถ้าคุณไม่เรียนปริยัติแล้วคุณปฏิบัติถูกได้ยังไง และพอเขาพูดออกมาแต่ละคำอ้าวนั่นแหละคุณปริยัตินั่นแหละไอ้ที่คุณพูดเนี่ยคุณเอาคำพระไตรปิฎกมาพูดเนี่ยไอ้นั่นแหละคือปริยัติ ใช่ไหมครับแล้วคุณจะไปตำหนิปริยัติได้ยังไง แล้วที่คุณบวชได้เนี่ยบวชตามปริยัตินะ บวชตามวินัยก็ นะครับ ปฏิเสธปริยัติไม่ได้ถ้าปฏิเสธปริยัติเพราะปริยัติได้แก่วินัยก็เป็นปริยัติใช่ไหมเป็นสิ่งที่ต้องเรียนมาถ้าไม่เรียนเรื่องวินัยมาแล้วคุณบวชถูกเหรอ รู้วิธีการบวชได้ยังไง ก็ต้องอาศัยปริยัติครับที่พระเจ้าสอนไว้ในพระไตรปิฎกนะจึงจะบวชได้ถูก นะครับ แต่ทีนี้บางทีตนเองไม่ได้เรียนนะ แล้วก็ไปพูดตำหนิคนเรียน แต่หารู้ไหม คนที่เขาเรียนปริยัติมาเนี่ย เขาแปลให้ท่านเนี่ยนะได้อ่านเป็นภาษาไทยได้ท่านต้องรู้บุญคุณคนเรียนปริยัตินะ เพราะว่าถ้าเขาไม่แปลเป็นภาษาไทยให้ท่านได้อ่านเนี่ยท่านอ่านรู้เรื่องหรือภาษาบาลีถ้าท่านไม่เรียน แล้วไปตำหนิคนเรียนปริยัติไม่ได้คุณต้องสำนึกบุญคุณเขาเลยครับว่าคุณอ่านภาษาไทยออกเนี่ยเพราะเขาเรียนปริยัติมาไม่ใช่พระไตรปิฎกพระพุทธเจ้าพูดภาษาไทยเมื่อไหร่ล่ะพูดภาษาบาลีใช่ไหมครับไม่ใช่พูดภาษาบาลี นะไม่ใช่พูดภาษาไทย นะเพราะฉะนั้นอย่าตำหนิต้องเห็นเขาโอ้โหเขามีบุญคุณมหาศาลเลยพระที่เขาแปลเป็นไทยสมัยร.5 นะเขาเริ่มแปล นะครับพวกนี้ท่านเขามีความรู้ภาษาบาลี นะครับเขาจึงได้แปลได้
อาจารย์คะ อย่างเราจำเป็นต้องเรียนบาลี
อย่างเราจำเป็นต้องมาเรียนไหม
เพราะว่าในนี้เขียนว่าการสาธยายพระบาลีชื่อว่าการเรียน
อ้าว
การเรียนชื่อว่าปริยัติ
อ่า อ่า
ปริยัติได้แก่ปิฎกสามแต่ถ้าเราเรียนภาษาไทยเขาไม่ได้เรียกว่าการเรียนในความหมายของ
อ่า คือคำว่าบาลีไม่ใช่ภาษาบาลี นะครับ
การเรียน
คำว่าบาลีเนี่ย เป็นชื่อเรียกของพระไตรปิฎก ถามว่าทำไมเขาเรียกว่าบาลีเพราะว่าพระไตรปิฎกเนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสด้วยภาษาบาลี ก็เลยเรียกว่าบาลี นะครับเพราะพูดว่าเรียนบาลีไม่ใช่เรียนภาษาบาลีนะคือเรียนพระไตรปิฎกนั่นแหละ
อ๋อก็คือการสา ธยายพระไตรปิฎก
ถูกต้องครับใช่
ตาถึง
ครับทีนี้ถ้าเราเรียนนะครับถ้าเราไม่เรียนบาลี นะแล้วเราสามารถเราจำเป็นไม่ต้องเรียนภาษาบาลี ก็คืออย่างนี้ครับถ้าเราต้องการเป็นผู้รู้ธรรมะ ได้ถูกตรงผิดน้อยผมไม่บอกว่าไม่ผิดเลยนะเพราะว่าความรู้ภาษาบาลีเนี่ย มันมีหลายระดับขั้น นะครับโอกาสผิดก็มีแต่ว่า ถ้าเรารู้ภาษาบาลีด้วยเนี่ย เราจะรู้ได้ลึกซึ้ง เจาะเข้าถึงหลักภาษา แต่มันจะแล้วมันก็จะผิดน้อยลงฝากคนไม่เรียน นะครับ อันนี้คือแล้วเราก็จะวินิจฉัยธรรมะได้ แต่ ถ้าเราไม่เรียนเราต้องได้อาจารย์ที่เขามีความรู้ดี นะครับได้อาจารย์ที่มีความรู้ดีคือมีความรู้ทั้งหลักภาษาและหลักธรรม นะครับ เราก็จะไม่ผิดเพราะเขาอะไรเอาของถูกมาบอกเราแต่ถ้าคนไม่รู้ภาษาบาลีเนี่ยนะครับอ่านแต่ภาษาไทย <coughs> หนึ่งภาษาไทยเขาแปลเนี่ยเขาไม่ได้แปลคนเดียวนะเขาแปลหลายคนแต่ละคนมีความรู้ภาษาไม่เท่ากัน แปลผิดมีได้ บางอย่างว่าแปลทับศัพท์เพราะเขาไม่รู้ว่ามันจะหาศัพท์อะไรมาแปลเนอะไหมครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็น เราก็จะรู้ได้ในระดับหนึ่งเอางี้แล้วกัน ถ้าเราไม่รู้มันรู้ไม่ลึกซึ้งนะครับ ถ้าเรารู้ภาษาไทยเขาจะอ่านธรรมะเป็นก้อนๆอ่านภาษาไทยแล้วตีความเป็นก้อนธรรมะ แต่ถ้าคนรู้ภาษาบาลีเขาจะทำความเข้าใจธรรมะเป็นคำๆว่าคำนี้มีความหมายว่าอะไรเจาะไปถึงรากภาษาแล้วดูความสัมพันธ์ของคำแต่ละคำว่าคำไหนเป็นประธานคำไหนเป็นกริยาคำไหนเป็นคำขยายประธานคำไหนเป็นคุณศัพท์เป็นนามศัพท์มันจะรู้ลึกแบบนี้ มันรู้ธรรมะเป็นคำๆไม่ใช่เป็นก้อนๆแล้วบอก
แล้วอย่างนี้ต้องไปเรียนไหม
อ้าวก็ต้องเรียนเดี๋ยวรู้นะฮะ
ต้องไปเรียนบาลี
อ้าวก็อย่างที่ผมบอกว่า เราเป็นฆราวาสเนี่ยมันมีข้อจำกัดเยอะใช่ไหมครับมันต้องใช้เวลานานว่าเรา จะไม่เรียนบาลีก็ได้แต่เราต้องไปเรียนกับอาจารย์ที่เขามีความรู้ทั้งสองอย่างรู้ทั้งหลักภาษาและรู้ทั้งหลักธรรม โอกาสที่จะผิดพลาดมันยาก นะครับอันนี้เราต้องเลือกดู นะครับ
แสดงว่าเราต้องเลือกอาจารย์เป็นใช่ไหม
มันก็ต้องดูนะครับ
เรียนยังไง
มันเหมือนข้าวเนี่ยนะครับ ถ้าข้าวสุกดีกินแล้วท้องเราไม่เสีย แต่ถ้าข้าวสุกไม่ดีสุกๆดิบๆเนี่ยอาจจะท้องเสียได้และปริยัติเนี่ยเขาถือว่าเป็นอะไรไหมครับ เป็นความดำรงอยู่ของพระศาสนานะ เป็นความดำรงอยู่ของพระศาสนานะครับ ศาสนทิติยาปณะปริยติ ปมาณเมวะ แปลว่าปริยัติเนี่ยนะครับ เป็นประมาณแห่งความดำรงอยู่ของพระศาสนาเท่านั้น
อาจารย์ขออาจารย์
ถ้าปริยัติยังมีอยู่ ปฏิบัติก็ยังมีอยู่ใช่ไหม เพื่อเมื่อปฏิบัติยังมีอยู่ นะครับปฏิเวทก็จะมีอยู่นะครับเมื่อปริยัติไม่มีปฏิบัติก็ไม่มีครับ เพราะปริยัติคือพุทธพจน์ของพระพุทธเจ้า นะครับหรือธรรมวินัยนั่นเองใช่ไหมธรรมวินัยเป็นศาสดา นะครับ ธรรมวินัยเป็นศาสดานะ ในการล่วงไปแห่งพระพุทธเจ้าเนี่ย บางคนก็จะไปตัดอย่างเงี้ย สีเหลือ150ข้ออะไรต่ออะไรไม่รู้ศึกษาประวัติของท่านผู้พูดเนี่ย ไม่ได้เป็นผู้เรียนปริยัติมานะครับ แล้วก็มาอ่านตีความมันอะไรไปเรื่อยอ่ะและไอ้ตรงนั้นเขาแปลผิดนะ ไอ้คำว่า150ก็แปลผิด มันอยู่ในพระสูตรจริงๆแล้ว150อันเกิน คือมัน150กว่า ไม่ใช่150พอดี นะครับ ความหมายคือว่าช่วงนั้นเนี่ยพระองค์ตรัสสิกขาบท150กว่าสิกขาบท แต่ไม่ใช่ว่าพระองค์ดับขันธปรินิพพานแล้วนี่หลังจากนั้นก็ยังบัญญัติเพิ่มมาเรื่อยๆนะครับ มันเลยมี227ข้อก็150กว่ามันก็มีจริงไม่ใช่ไม่จริงนะแต่ว่าภายหลังพระองค์ก็ยังบัญญัติเพิ่มมาอีกนะครับจึงเป็น227ข้ออันนี้ก็ต้องดูในวินัย จะไปดูในพระสูตรไม่ได้อย่างเดียวอันนี้ก็คือบางทีความรู้ไม่พอนะ
มาตั้งเป็น10 กว่าปีแล้วก็ท่านก็ยังพูดเรื่องนี้อยู่
นั่นแหละฮะมีโทษของท่านท่านก็มีโทษท่านนะ ไปตัดทอนทำวินัยนะแล้ววินัยเนี่ยนะครับผู้ที่บัญญัติพระวินัยได้เนี่ยจะพระพุทธเจ้าพระองค์เดียวนะ เพราะว่าวินัยเนี่ยเป็นวิสัยของพระพุทธเจ้า ความรู้บางทีถ้าไม่พอเนี่ยนะครับ แล้วก็ไปสอนเนี่ยแล้วไปสอนนอกอ่ะ นะครับแล้วไปตัดสินเนี่ยอันนี้อันตรายนะแล้วก็ลูกศิษย์ ก็จะได้โทษด้วย นะครับเหมือนใส่ดักปลาเลยนะ ใส่ดักปลา ที่จะเอาปลาที่ไม่มีสติปัญญาฉลาดเข้าไปอยู่ในไซไม่ช้าก็ตาย ฟังอ่ะ <laughs> ส่วนใหญ่พวกนี้ผมไม่ค่อยได้ฟังนะเพราะมันเด้งมาใน YouTube อ่ะเลยเอ๊ะฟังสักหน่อย คือถ้าสมัยศึกษาธรรมะใหม่ๆก็อาจจะชอบฟัง แต่พอตอนหลังผมไม่ค่อยฟังอ่ะผมรู้สึกว่าเสียเวลา เราก็เลยไม่ค่อยอยากฟังอ่ะ หรือบางทีอ่านคอมเมนต์เขาบอกว่าเนี่ยโอ้แต่ท่านก็ทำให้ผมเป็นคนดีได้อ้าว ก็เป็นคนดีไงเพราะสิ่งที่ท่านพูดเนี่ย ไอ้ที่ท่านไม่ได้ไปหักล้างก็มีที่พูดตรงๆนะมันเข้าใจง่ายๆนะครับคุณเอาไปปฏิบัติมันก็ได้แต่ไอ้ที่เราแย้งเนี่ยเราแย้งในส่วนที่เกี่ยวกับเป็นความรู้จริงๆนะครับไม่ใช่เป็นธรรมะทั่วๆไปที่ท่านพูดแล้วมาทำดี อย่างนี้ก็ดีไปก็ทำดีก็ดีไปเพราะเขาไม่ได้เอาเรื่อง ไม่ใช่ชักชวนให้คนไปทำไม่ดีเมื่อไหร่